อิฐก่อสร้างชนิด A ราคาก้อนละ 9 บาท ชนิด B ราคาก้อนละ 13 บาท ถ้าช่างซื้ออิฐทั้งสองชนิดเป็นเงิน 366 บาท โดยซื้อชนิด A มากกว่าชนิด B จำนวน 4 ก้อน แล้วช่างซื้ออิฐชนิด B จำนวนกี่ก้อน ตัวเลือกที่ 1 15 ก้อน ตัวเลือกที่ 2 17 ก้อน ตัวเลือกที่ 39 ก้อน ตัวเลือกที่ 4 21 ก้อน ข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET ม.3 ปีการศึกษา 2564 มีวิธีคิดดังนี้ กำหนดให้ ช่างซื้ออิฐชนิด A คือ x ก้อน ราคาก้อนละ 9 บาท ช่างซื้ออิฐชนิด A มากกว่าชนิด B จำนวน 4 ก้อน ดังนั้นช่างซื้ออิฐชนิด B คือ x ลบ 4 ก้อน ราคาก้อนละ 13 บาท ถ้าช่างซื้ออิฐทั้งสองชนิดเป็นเงิน 366 บาท เขียนเป็นสมการได้คือ 9x บวก 13 คูณในวงเล็บ x ลบ 4 เท่ากับ 366 นำ 13 ไปคูณในวงเล็บ x ลบ 4 จะได้ 9x บวก 13x ลบ 52 เท่ากับ 366 นำ 9x บวก 13x และลบ 52 ย้ายข้างสมการฝั่งซ้าย ไปบวก 52 ในฝั่งขวา จะได้ 22x เท่ากับ 366 บวก 52 22x เท่ากับ 418 แก้สมการ นำ 22 มาหารทั้งสองข้างของสมการ 22 ตัดกับ 22 ได้ 1 กับ 1 418 ตัดกับ 22 ได้ 19 กับ 1 x เท่ากับ 19 แทนค่า x เท่ากับ 19 ช่างซื้ออิฐชนิด A คือ 19 ก้อน ช่างซื้ออิฐชนิด B คือ 19 ลบ 4 เท่ากับ 15 ช่างซื้ออิฐชนิด B จำนวน 15 ก้อน คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 15 ก้อน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ